ได้กลับกรุงเทพสักที
อืม อืม
คิดถึงห้างแอร์เย็นๆจริงๆ เอ๊ะ อืม
เออ
เราไปกันแค่นี้เหรอครับคุณปู่
<laughs> อยู่คนเดียวเหงาละสิไม่มีเพื่อนเล่นใช่ไหมล่ะ ปู่ไปขอแม่ตะวันไว้แล้วว่าจะพาไปทัศนศึกษาเดี๋ยวก็คงจะมาละ
ก็ดีหรอกครับปู่
หืม
ผมก็แค่สงสารเด็กที่ไม่เคยเห็นกรุงเทพน่ะ
<laughs>
ฉันเคยเห็นในทีวีแล้วย่ะ
ก็ไม่มีทางเหมือนของจริงหรอก พอเธอเข้ากรุงเทพ เธอก็ต้องตื่นเต้นจนร้องโอ้โห โอ้โห ตลอดทาง
ไม่มีทาง
อืม <laughs> เด็กสองคนนี่ <laughs>
ตึกแถวนี้สวยจัง แก่นแก้วดูนั่นสิ ตรงนั้นก็สวย โอ้โห
บอกแล้วไงครับคุณปู่
อืม
ว่าต้องได้ยินเสียงคนร้องโอ้โหโอ้โหตลอดทาง ฉันนะเห็นจนเบื่อแล้ว
<laughs> เออแล้วถนนกับตึกที่หนูตะวันว่าสวยๆเนี่ย รู้ไหมว่าเขาเอาเงินที่ไหนมาสร้างกัน
เงินภาษีค่ะ
อืม
ทำไมเธอรู้เนี่ย
แม่ฉันสอนว่าทุกคนต้องเสียภาษีเพื่อเอาไปพัฒนาประเทศ แต่คุณปู่คะ
อืม
การเสียภาษีเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่สมัยไหนล่ะคะ
อืมการเก็บภาษีเดิมมีมานานแล้วล่ะแต่มันมีการรั่วไหลมาก ในหลวงรัชกาลที่ห้าท่านเลยทรงรวบรวมภาษีทั้งประเทศไว้ในที่เดียวสยามเลยมีรายรับมากขึ้นทันกับการเร่งรัดพัฒนาประเทศในตอนนั้น
แล้วทำไมตอนนั้นถึงต้องเร่งพัฒนาประเทศล่ะคะ
เรื่องมันตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ตอนนั้นพวกฝรั่งอ้างว่าเราล้าหลังจะยึดเป็นอาณานิคมและถูกกดดันให้เซ็นสนธิสัญญาบาวริงทำให้ต้องตกอยู่ใต้ข้อบังคับที่เสียเปรียบมากมาย ในหลวงรัชกาลที่ห้าท่านจึงทรงเร่งปฏิรูปประเทศทั้งเรื่องการเก็บภาษีแล้วก็เปลี่ยนการบริหารราชการแผ่นดินใหม่ ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของบ้านเมืองเราเลยล่ะ
นี่นายอยากกลับไปดูตอนนั้นเหรอ
พาไปทีตอนที่ปู่เล่า ว
ชนบท สมัยรัชกาลที่ ห้า พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก
เอ้ย
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
โอ้โห โอ้โห นี่เราโผล่มาที่ไหนกันเนี่ย
พวกเองมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร
เอ้ย
หืม ฮึ
คือ พวกหนูปีนต้นไม้แล้วตกมาในนี้ค่ะ
อืม
ไม่ทราบว่าคุณลุงจะไปไหนกันเหรอคะ
ไปหัวเมืองใหม่
หัวเมืองใหม่คืออะไรเหรอครับลุง
หัวเมืองใหม่ก็คือเมืองที่เกิดขึ้นใหม่ จากการที่ในหลวงท่านให้รวมเมืองต่างๆ ทั้งเมืองเอกโทตรีจัตวาเข้าด้วยกันให้เป็นมณฑลยังไงล่ะ
อ๋อแล้วลุงจะไปทำอะไรที่หัวเมืองใหม่เหรอครับ
ไปดูแลน่ะ ข้าน่ะเป็นคณะของท่านเทศาภิบาลที่ถูกส่งจากบางกอกให้ไปดูแลที่หัวเมืองใหม่ที่ว่านั่นแหละ
อ้าวแล้วเมื่อก่อนเมืองพวกนั้นไม่มีคนดูแลเหรอคะ
เมื่อก่อนก็มี แต่เป็นแบบเมืองไหนเมืองไหนก็ดูแลกันเอง ไม่มีระเบียบแบบแผน ทำให้การพัฒนาล่าช้าไปแทบทุกเมือง แต่ตอนนี้พอรวมเมืองกันใหม่แล้ว ในหลวงก็ส่งคนที่มีความรู้จากส่วนกลางไปปกครองไงล่ะ เนี่ยถือเป็นการเปลี่ยนครั้งมโหฬารเลยนะ เอาละเดี๋ยวพวกข้าต้องรีบเดินทางกันต่อแล้ว พวกเองหลบไปก่อน เดี๋ยวจะเกะกะขวางทาง
ค่ะ
ครับ
แก่นแก้ว
เฮ้ยเฮ้ยรอด้วยรอด้วย วันนี้ฉันได้รู้ว่า ในหลวงรัชกาลที่ห้าเป็นผู้เปลี่ยนแปลงประเทศครั้งใหญ่ ทำให้บ้านเมืองของเรามีระบบการเก็บภาษีอย่างใหม่เพื่อใช้พัฒนาประเทศ และมีการปกครองที่ทันสมัยเหมือนกับประเทศอื่นๆในโลก
อ่า เสร็จแล้วทั้งสองผืน
คุณปู่ครับผมอยากมีทาสบ้างจะได้นอนกินขนมสบายทั้งวัน
หืม สมัยนี้ไม่มีแล้วละในหลวงรัชกาลที่ห้าพระองค์ทรงเลิกทาสอย่างไม่มีการเสียเลือดเสียเนื้อเลยสักนิด
อะ นี่มันตลาดนี่ที่นี่จะมีทาสเหรอ
นะครับนะครับถ้าผมอยากเจอทาสผมต้องไปหาที่ไหนหรอครับ
ฉันนี่แหละลูกทาส